บที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันอังคารที่ สิบแปด นะครับมิถุนายน หกเจ็ดในมาชิกนะครับเนาะอ่ะก็เดินมาที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่พี่พี่สมาชิก เอฟ ซี ค่ะประจำและขอสวัสดีนะพี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ในมาชิกก็สู้ต่อตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันอังคารที่สิบแปดและเด้อฮิมาชิกนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนะฮิมาชิกนะครับ ก็มาพร้อมกับเสียงนกร้องเหมือนเดิมนะครับกับบรรยากาศยามเช้าในมาชิกนะครับเนาะก็ สดชื่นกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะเมื่อวานนี้ตอนเย็นฝนตกในมาชิกนะครับเนาะตอนไลฟ์สายด่วนเราพนานะมาชิกสำหรับเมื่อคืนนี้มาชิกเนี่ยโอ้โหนะครับดีใจกับพี่มาชิกผู้โชคดีด้วยนะกับสายด่วนเราพัฒนาผมในมาชิกนะผมไลฟ์หกโมงครึ่งเป็นต้นไปนะสำหรับในทางสายด่วนลาวพัฒนาในมาชิกก็จะมาเร็วนิดหนึ่งสำหรับช่วงนี้เนาะนะครับลาวพัฒนาผมเมื่อวานนี้โอ้โหนะครับห้องเรียนนี่แทบ <laughs> นะครับแทบแตกเลยอะนะครับเอางี้ดีกว่าในมาชิกนะครับเพราะว่าสายด่วนลาวพัฒนาผมเข้าสามตัวนะนะครับนกก็ร้องอย่างนี้เลยนะมาชิกเมื่อวานในมาชิกเออเห็นไหมนะครับเสียงนกร้อง นะครับได้ยินเนาะเสียงนกร้องเนี่ยเวลาผมไลฟ์สายด่วนเมื่อวานมีที่มาชิกนะครับมาอ่าทักถามว่าวันนี้วันนี้มีนกร้องไหมนะครับ นะครับ นะครับจังหวะที่ถามยังไม่ร้องนะสักพักหนึ่งก็ร้องนะครับเนาะนะครับเวลา อ่าไลฟ์สายด่วนขนลุกเลยเวลาผมนกร้องนะนี่ก็ยังมีวันนี้ก็ยังร้องเหมือนเดิมนี่มาชิกเมื่อวานสายด่วนนิดนึงนะพี่มาชิกนี่สายด่วนรับพนาผมเมื่อวานนะผมไลฟ์หกโมง ครึ่งนะนะครับเออเป็นต้นไปนะครับเออเข้าสามที่นั่งเลยเมื่อวานสำหรับในทางสายด่วนรับพนาผมนะพี่มาชิกบางคนไม่ได้มาตามนะครับเออก็ไม่เห็นนะนะครับก็อย่าลืมนะพี่มาชิกกดติดตามกดอ่า พิมพ์ข้อความแจ้งเตือนไว้ไอพิมพ์ข้อความปักข้อความไว้ในข้อความผมนี่แหละเวลาผมลงคลิปเนาะเวลาผมไลฟ์สายด่วนรับพนาเนี่ยพี่จะมาชี้จะได้ไม่พลาดแนวทางจากผมนะนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดหรือใครจะเข้าห้องเรียนก็ทัก อี ที เจ็ดเจ็ดแปดเก้า ด้วยมาชิกนะครับเนาะสำหรับเราพัฒนาก็ตามกันต่อในรอบวัน พุธนะครับก็จะลงแนวทางให้เร็วนิดหนึ่งในมาชิกนะครับแล้วก็คอยติดตามกันนะครับสำหรับแนวทางรับพัฒนาอ่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆให้มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็โป๊ะๆปังๆจากบางทีก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกแนวทางสำหรับแนวทางผมแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางและก็ทุกๆช่องทางด้วยในมาชิกนะครับเออก็ติดผมไว้ให้ดีๆในมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่านะครับเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยนะครับจะได้ไม่พลาดในมาชิกนะครับเนาะนะครับเออนะครับอ่ะนะครับไปสู่เป็นทางนะสิ้นในมาชิกนะครับเนาะนะครับ อ่าประกอบกับฮานอยวันนี้ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเนาะนะครับเออนะครับเนาะฝากคอมเมนต์ไว้นะสำหรับที่จะมาชิกมาติดตามใหม่คอมเมนต์ดีๆแล้วก็ทักทายสวัสดีก็ได้นะมาชิกนะครับเออใครจะเข้าห้องเรียนนะ อี ที เจ็ดแปดเก้า เด้อนะครับทักไว้เนี่ยมาชิกนะครับเออไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะนะครับทักหลังบ้านกันเยอะมากเลยนะครับเนาะเอ้านะครับ ฮานอยเมื่อวานมาสรุปผลกันเลยเนี่ยมาชิกนะครับเนาะนะครับผมให้เป็นมัดรวมนะผมไม่ได้แยกหน่อยให้นะนะครับเทียบเคียงสีน้อยน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ วี พี นะครับแต่ก็แถมกระชาติอยู่เรื่อยๆได้แหละนะมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ากระชาติเนี่ยเจ็ดสี่แปดสองห้านะกระชาตินะครับเจ็ดสี่แปดสองห้าจากสองศูนย์สอง แปดสองเก้าไปลงไม่ถึงสองห้าในมาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับ อ่า น้อยกิจนะครับเนาะหกสี่สามโอ้โหทั้ง ทั้งเสียงกาทั้งเสียงนกนะครับเนาะวันนี้เอ้านะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนด้วยวันนี้ หกสี่สามห้าเก้าในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ สองกับเจ็ดไม่มีนะนะครับเออ นะครับพิเศษนะครับเนาะห้าห้าสามเจ็ดแปดในสมาชิกพิเศษห้าห้าสามเจ็ดแปดนะนะครับ อ่า ห้าห้าสามเจ็ดแปดนะครับมีไหมเจ็ดแปดนะครับผมให้เจ็ดสามเจ็ดห้าในสมาชิกไปไม่ถึงอ่าเจ็ดแปดเนาะนะครับอ่ะ เจ็ดลงนะนะครับ เออเจ็ดลงเนาะ เออเจ็ดลงนะนะครับห้าสามไม่ลงเนาะห้าห้าสามไม่ลงนะสมาชิกนะครับอ่าแล้วก็ ปกตินะครับเนาะปกติศูนย์ศูนย์สองสามเก้านะศูนย์ศูนย์สองสามเก้าโอ้โหเบิ้ลหน้าอีกในสมาชิกนะครับนึกว่าจะเบิ้ลหลังนะว่าเข้าใจว่าวันนี้ต้องมีรุ่นเบิ้ลนะครับสำหรับเมื่อวานนะสมาชิกนะครับแต่ไปเบิ้ลหน้านะนะครับเอ้านะครับศูนย์สองนะสมาชิกเข้าชุดนี้เนาะนะครับอ่ารอบปกติด้วยได้เฮเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะสามเก้าไม่ลงเนาะนะครับ นะครับ นี่เลยนะ นะครับ ศูนย์สองสองศูนย์ชุดนี้เนาะนะครับมาในตัวกลับแล้วก็ วี พี นะครับหนึ่งเจ็ดสองสามเจ็ดนะหนึ่งเจ็ดสองสามเจ็ดนี่ นะครับมีไม่หนึ่งเจ็ดสองไม่มีในสมาชิกนะครับ อ่าแต่ว่าสองเจ็ดเนี่ยมาในตัวเด่นผมนะที่มาชิกนะเนาะเออนะครับเนาะหนึ่งสองเจ็ดไม่มีนะมาชิกแต่ว่าสองเจ็ดเนี่ยนะครับเข้าที่ตัวเด่นนะเออนั่นแหละนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองนะนะครับนะครับตัวเด่นผมบอกให้จับคู่ได้เลยนะมาชิกสำหรับตัวเด่นเนาะจับคู่ได้เลยนะนะครับแล้วก็สามสอง สามสองไม่ได้จับเนาะนะครับอ่าเด้งนะสลับอ่าสองในมาชิกสลับเมื่อวานนะนะครับเออนะครับ นะครับตัวเด่นเนี่ยถ้าใครไม่ได้จับตัวเด่นผมถือว่า นะครับพลาดนะอย่างเราพัฒนาเมื่อคืนเนี่ยนะครับผมให้ตัวเด่นเก้ากับอ่าหกกับศูนย์นะแต่ผมตีลังกาให้ด้วยนะนะครับเออพี่มาชิกก็ได้กันเยอะนะสลับเราพัฒนาเมื่อคืนนะสลับหกตีลังกานั่นแหละนะตัวเด่นด้วยนะผมก็ติ๊กให้เป็นเลขเก้าเนาะนะครับอ่ะสรุปก็คือในมาชิกนะครับ อ่าสองศูนย์เนาะนะครับศูนย์สองมาในตัวกลับนะนะครับนะก็อ่าเจ็ดสองสองเจ็ดมาในตัวเด่นนี่แหละมาชิกตัวเด่นถือว่าจะพูดได้เลยถือว่าเด่นสุดนะนะครับก็ ประมาณนี้สลับในทางผมก็ทำเต็มที่แล้วเนาะนะครับแต่เบิ้ลไม่ลงไปเบิ้ลหน้าในมาชิกสลับในทางเบิ้ลเนาะนะครับเออนะครับก็ตามกันต่อในมาชิกสลับ อ่าวันนี้เนาะดีใจกับที่มาชิกผู้โชคดีด้วยทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ ในทางฮานอยเมื่อวานนะปั้วในทางฮานอยแล้วก็ไปปั้วลาวพัฒนาอีกในมาชิกสำหรับใครที่ยังไม่โชคดีลาวพัฒนาก็ตามกันต่อในรอบวันพุธนะนะครับเออนะครับใครเข้าห้องเรียนก็ปักข้อความไว้เดี๋ยวเวลาผมไลฟ์สดอ่า สะดวกลาวพัฒนาเนี่ยนะครับหกโมงเป็นครึ่งเป็นต้นไปนะผมไลฟ์หลังจากรอบปกตินี่แหละก็ จะระบบจะได้แจ้งเตือนนะจะได้มา ลุ้นมาเฮงมาปังกันสลับสายด่วนลาวพัฒนาผมห้ามพลาดนะนะครับเออ คลิปลาวพัฒนาก็ตามกันต่อนะในรอบวันพุธเดี๋ยวผมจะลงคลิปอ่า วันนี้แหละนะครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะนะครับเออ ฮานอยวันนี้เนาะนะครับ ฮานอย วันนี้ได้มาชิกนะครับเนาะวันนี้วันที่ สิบแปดแล้วเด้อ ทับ หกทับหกเจ็ดนะยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวนะครับวันนี้เนาะนะครับขอให้เดินดีนะสลับวันนี้เป็นสูตรเป็นทางได้มาชิกนะครับเนาะนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อสำหรับผู้โชคดีอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมนะนะครับบางทีเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแหละนะครับอ่ะมาดูตัวเด่นนะนะครับที่ชอบแคปไว้จดไว้เนาะ เด่นผมให้ตัวนี้นะวันนี้ เจ็ด กับเก้านะครับเออนะครับเนาะ จับคู่ได้เลยนะครับจับคู่ได้เลยนะอันนี้ระวังหกเออติ๊กให้ระวังหกเออไหมนะครับ นะครับหกกับเก้าเนี่ยผมจะติ๊กหกกับเก้าอย่างเดียวนะนะครับเออนะครับเราพัฒนาเมื่อคืนนี้ ให้ศูนย์หกนะครับแต่เข้ามาศูนย์เก้านั่นแหละนะครับเออถ้าตีลังกาก็โชคดีไปอ่ะสองตัวเด่นสองตัวนะครับเนาะ สอง ตัวเด่นนะ สองตัวเด่นสองตัวนะครับเออนะมีนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะ เจ็ดห้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะ เก้าสองนะอ่ะระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับอืมยิ่งเบิ้ลหน้าวันนี้ยิ่งระวังนะเมื่อวานนี้เบิ้ลหน้านะมาชิก เมื่อวานนี้เข้าใจว่าเบิ้ลจะต้องลงนะแต่ว่าไปเบิ้ลหน้าในมาชิกในรอบวันจันทร์เนาะนะครับเออนะครับแต่มาอยู่แต่เขาไปเบิ้ลหน้าเมื่อวาน สลับหาหน่อยอ่ะวันนี้น่าจะมาเบิ้ลหลังนะนะครับ อ่ะมาดูตัวเด่นผมนะมาดูตัวนี้นะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจะพูดได้เลยนะระวังตีลังกาด้วยนะมาชิกระวังหกกับเก้านะนะครับเออนะครับในทางผมจะต้องให้ระวังหกกับเก้าแล้วก็เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสองเนาะนะครับเออเอา เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะแล้วก็ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะอันนี้ระวังหกด้วยเด้อเผื่อตีลังคานะนะครับ ให้เบิ้ลไปอีกสลับอันนี้เนาะชอบเบิ้ลระวังไว้ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยสำหรับแนวทางเบิ้ลในมาชิกนะเนาะขอโชคดีกันในมาชิกสลับไปสุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะแล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับวิธีปลอดภัยในตัวเด่นนะ นะครับเออสำหรับสายวิ่งสายรูดนี่แหละ สามตัวเด่นนะ สามตัวเด่นสามตัวมี สี่เจ็ด ห้านะแล้วก็ ศูนย์เก้าหนึ่งนะแล้วก็ หนึ่งเก้าสองนะในชุดสามตัวก็ สามชุดอีกเช่นเก่าในมาชิกสำหรับแนวทางวันนี้เนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้รอบหนึ่งนะสำหรับแนวทางอ่าฮานอยวันนี้ในมาชิกประจำวันพุธวันอังคารที่สิบแปดนะนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่จะพูดได้เลยนะระวังหกด้วยนะมาชิกนะเผื่อ มีกำลังเนาะตีลังกาเนาะนะครับสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองพวกนี้ให้เจ็ดห้ากับเก้าศูนย์นะแม่เด้อนะครับเนาะระวังหกกับเก้าด้วยนะนะครับเออถ้าใครมีกำลังเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้านะนะครับกันเบิ้ลไว้เนาะนะครับเด้อเมื่อวานเบิ้ลไม่ลงวันนี้ไม่แน่นะมาเช็คเออเมื่อวานไม่เบิ้ลหน้านะครับวันนี้ไม่แน่นะครับขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวและสามตัวหนึ่งก็มีสี่เจ็ดห้าศูนย์เก้าหนึ่งและหนึ่งเก้าสองก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ไงขอให้มาสองตัวสามตัวเด้อจะได้ปวดๆปังๆกันอีกนะครับก็เต็มที่เหมือนเดิมนะสำหรับแนวทางผมไปสู่เป็นทางทั้งสิ้นนะมาชิกนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะสำหรับเราพนาก็ตามกันต่อในรอบวันพุธนะก็จะลงคลิปไวๆนี่แหละนะครับเนาะนะครับสำหรับพี่สมาชิกจะเข้าห้องเรียนเนาะนะครับทัก อี ที เจ็ดเจ็ดแปดเก้า อ่าได้เลยนะนะครับ ทักไว้นะครับเดี๋ยวน้องแอดสะดวกก็เดี๋ยวน้องแอดอ่า ดึงเข้าห้องเรียนเนาะนะครับสำหรับพี่สมาชิกจะเข้าห้องเรียนนะครับห้ามพลาดนะเราพัฒนาผมเนี่ยเดินดีอยู่ในสมาชิกที่สายด่วนเนาะนะครับ สามตัวเลยในรอบที่ผ่านมานะครับเนาะอ่ะนะครับขอโชคดีกันนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะไว้เจอกับผมที่ต่อไปช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to her. Come on. Shawty got the apple bottom.